สวัสดีครับคุณผู้ชม ปัญหาฝนเหลืองซึ่งเกิดจากสารพิษซัลเฟอร์ไดออกไซด์จากโรงงานแม่เมาะจังหวัดลำปาง คือฝันร้ายที่ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของคนไทย ถึงแม้เวลาจะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม ปัจจุบันเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดของญี่ปุ่น จะพิสูจน์ได้เห็นว่าสามารถหยิบมาผลิตไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยจากสารพิษถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังคงถูกคัดค้านจากสังคมไทยอย่างรุนแรง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรจะต้องทบทวนปัญหาเรื่องนี้ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตทางด้านพลังงาน วันนี้นะครับเรายืนอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ทางภาคกลางติดทางทิศตะวันตกนะฮะที่นี่จัดว่าเป็นแหล่งสำคัญทางด้านอุตสาหกรรมแปรรูปทางการเกษตร และการปศุสัตว์ของประเทศ รวมถึงเป็นแหล่งสำคัญทางด้านพลังงานของประเทศ จึงทำให้ที่นี่มีโรงไฟฟ้าชีวมวลหลายโรงครับ จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของภาคตะวันตก ที่นี่มีการลงทุนทางอุตสาหกรรมมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย โครงการ คิดเป็นเงินลงทุนมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท โดยโครงสร้างหลักทางเศรษฐกิจคือการค้าประเภทสินค้าเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางสินค้าเกษตร และการปศุสัตว์ ที่นี่จึงเป็นหนึ่งในตลาดกลางสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สำหรับในส่วนของภาคอุตสาหกรรม นอกจากจะมีธุรกิจผลิตไฟฟ้า และก๊าซธรรมชาติแล้ว ที่นี่ยังมีโรงงานแปรรูปทางการเกษตร และอาหารทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก จึงทำให้สามารถรองรับวัตถุดิบด้านการเกษตรในพื้นที่ได้ดี และตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่โรงน้ำตาลบ้านโป่งนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูขั้นตอนกระบวนการต่างๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับเจ้าบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่สุกฤตนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สุกฤตครับก่อนอื่นเลยเรียนถามนะฮะว่าโรงงานแห่งนี้เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
โรงงานแห่งนี้เราสร้างมาเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ
ครับประมาณ สามสิบเก้า
จน
แล้วเนาะ
ถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณสามสิบเก้าปีนะครับ
ครับ ครับผมนะครับเห็นเขาบอกว่าที่นี่นอกจากมีน้ำตาลแล้วเนี่ยยังมีโรงผลิตไฟฟ้าเองด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับเป็นยังไงฮะ
คือ คืออย่างนี้นะครับโรงงานน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยเราจะผลิตไฟฟ้าใช้เอง
ครับ
นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ขายนะส่งออกเพื่อขายให้ครั้งแรกเลยเนี่ยที่บ้านโป่งเนี่ยเราผลิตไฟฟ้าขายเนี่ยให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ครับ
ถามถึงข้อดีหน่อยได้ไหมฮะข้อดีของการมีโรงไฟฟ้าชีวมวลเองเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างฮะ
ก็คือเรา เรามีกากอ้อยนะครับกากอ้อยเนี่ยมันเป็น by-product ซึ่งมาจากอ้อย
ครับ
นะครับและกากอ้อยเนี่ยเราใช้ผลิต ไอน้ำ นะครับเพื่อใช้ในการผลิต น้ำตาลนะครับแล้วหลังจากเราผลิตไอน้ำเนี่ยเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับขณะเดียวกันเราก็เลยเอาไอน้ำเนี่ยไปผลิตไฟฟ้าด้วย
ครับ อืม
นะครับ
และสุดท้ายนะครับผมขอถามวิสัยทัศน์ของที่นี่หน่อยครับ
คือวิสัยทัศน์ของเราตอนนี้นะครับเนื่องจากว่ากากอ้อยของเราเหลือเยอะนะครับเราก็จะหาทางกำจัดกากอ้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กำจัดกากอ้อยออกไปเนี่ยปีต่อไปกากอ้อยเราก็จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะวิธีการหนึ่งที่เราสามารถทำได้โดยง่ายที่สุดก็คือเราจะขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับโดยนำกากอ้อยนั่นนะหรือว่าชีวมวลเนี่ยมาผลิตไอ้น้ำเพื่อที่จะไปปั่นไฟขายนะครับ
ขอบคุณพี่สุกิจด้วยนะครับ และเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมกระบวนการด้านในเลยครับ และตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับพี่ทิวานะครับหัวหน้าส่วนไฟฟ้าของโรงงานน้ำตาลบ้านโป่งครับ สวัสดีครับพี่ทิวาครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ทิวาครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่ทิวาช่วยแนะนำหน่อยดีกว่าฮะว่าเอ่อเราจะต้องเข้าไปส่วนไหนยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้เป็นโรงงานน้ำตาลบ้านโป่ง งานหลักของเราก็คือหีบอ้อย
ครับ ครับ
งานอ้อยที่เข้ามาก็คือจุดแรกก็คือจะต้องเข้ามาที่ห้องชั่งอ้อย
ครับ
คือตรงนี้คือเป็นห้องชั่งอ้อย
คือจุดแรกเลยใช่ไหมฮะ
อ่า แล้วก็ส่วนนี้ก็คือเป็นรถเปล่าหลังจากอ้อยลงแล้วก็ชั่งออกทางนี้แยกกัน
ครับแล้วแต่ละวันเนี่ยอ้อยเข้ามาเยอะมากน้อยแค่ไหนฮะ
กำลังการผลิตของเราจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันต่อวัน
ครับ นะฮะในแต่ละวันนี้จะต้องถึงเท่านี้เลยไหมฮะหรือว่ามากกว่าน้อยกว่าได้ไหมฮะ
ก็ส่วนใหญ่นี่เป็นเป็นแม็ก เป็นเป็น capacity ที่สูงสุดแล้ว
ครับ
อาจจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน
ครับ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเดี๋ยวพอหีบเสร็จแล้วเนี่ยกากก็ทั้งหมดก็จะถูกส่งเข้าโรงไฟฟ้าชีวมวล
เอ่อเข้าที่ boiler ก่อนก็คือหม้อเป็นห้องเผาไหม้ที่เราจะต้ม
ครับ
ต้มน้ำเพื่อให้ได้ไอน้ำแล้วส่งไอน้ำนั้นไปที่โรงไฟฟ้าเพื่อปั่นกังหัน
ครับ อืม ครับ
ไอน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้าออกมา
ครับผม
งานกากอ้อยที่เหลือบางส่วนจะถูกกองไว้อยู่ด้านหลังเป็นกองใหญ่ๆอยู่ข้างหลังก็
พอกองเสร็จแล้วตรงนี้นี่เอาไปทำอะไรได้บ้างไหมฮะ
กากอ้อยทั้งหมดเราจะถูกนำกลับย้อนกลับมาเข้า boiler อีกครั้งหนึ่งเพื่อผลิตไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
อันนั้นเป็นที่เก็บไว้ในส่วนที่เหลือ
อ๋อ ครับ
บางส่วนถ้าใช้ไม่หมดเราจะขายออก
อ๋อแสดงว่าทุกส่วนเนี่ยสามารถจัดการได้หมดเลย
อืมขาย เอ่อโรงงานน้ำตาลของเสียทั้งหมดใช้ได้หมด
ครับ
อืม
นะฮะ น่าสนใจมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ได้หมด ครับ
เดี๋ยวเราตามพี่ทิวาเข้าไปดูด้านในเลยดีกว่าฮะ
ครับ
เชิญครับ และผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ มีผลกระทบต่อชาวบ้านมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถ้าในพื้นที่รอบๆบริเวณโรงงานเนี่ย ในหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็มีเสียงสะท้อนกลับมาบ้านในเรื่องของฝุ่น
ครับ
นะฝุ่นขี้เถ้าหรือฝุ่นกากอ้อยที่ปลิวไปตามลมแล้วก็ไปอยู่ตามบ้านเขา
ครับ
เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่เวลากวาดแล้วเดี๋ยวสักพักก็มา
ฝุ่นมาเกาะอีกแล้ว
ก็มาอีกแล้ว
ครับ
ก็หลังจากเราได้รับคำร้องเรียนโรงงานก็พยายามที่จะหาแนวป้องกัน
ครับ
ก็เราจะเห็นว่ากองกากอ้อยเมื่อกี้เราก็จะสร้างโครงสร้างเหล็กที่สูงพอสมควรนะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เมตร
ครับ
พร้อมกับมีสแลนขึงตรงนั้นเวลาลมมาเนี่ยไอ้ฝุ่นกากอ้อยมันจะถูกปะทะ ที่ตัวสแลนมันจะไม่ออกไปไกลมันจะอยู่ถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่ที่เราวางไว้
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็ในแนวแนวกองกากอ้อยสูงๆเราจะมีระบบน้ำ
ครับ
ที่ทำการสเปรย์เพื่อดับ ดับไอ้ฝุ่นอ้อย
ก็รู้สึกว่า ยังไงล่ะชาวบ้านก็ยังไม่เดือดร้อนทีเดียวนะเพราะเขายังไม่ยังยังไม่รุนแรงว่ากันอย่างนั้นนะ ยังไม่รุนแรงก็ยังไม่มีอะไรกันตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ไม่มีใครมาพูดอะไรให้ฟัง
พอ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีมีแต่โรงงานกากอ้อยแค่นั้นเองที่ว่ากากอ้อยมันฝุ่นนะนะมันเป็นฝุ่นละอองสีดำมาเนี่ยเยอะมากช่วงนั้นนะนะอ่า
ผลกระทบถ้าเอาปัจจุบันถ้าปัจจุบันมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะถ้าสมมติว่าถ้าเอาที่ผ่านมาแล้วอะมันก็พอมีมั่งนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันมีจริง
เคยได้รับอะไรบ้าง อย่างเช่น
อย่างก็เช่นฝุ่นละอองอย่างเงี้ย มันมันปลิวมาไอ้อย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่นี่ก็พอนั่นแล้วเราก็
ฝุ่นละอองเยอะไหม
ฮะฝุ่นละอองแต่ก่อนนี้เยอะจริงครับแต่ก่อนที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงนะฮะมันเยอะจริงๆตอนเช้ามานี่จะดูได้เลยตามหน้าบ้านหรือตามหลังคาเนี่ยมันจะเยอะนะเราก็ได้แต่ร้องเรียนไปเฉย
ตอนนี้ได้รับการแก้ไข
ๆตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วรู้สึกว่าจะนานแล้วแต่มวลข้างบนนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่มีตัวจับตัวอะไรนะฮะแต่ฝุ่นละอองนี่มันไม่มี
พอใจไหมครับ
พอมันก็พอใจก็ <laughs> อย่างที่เราเคยร้องเรียนไปอ่ะมันก็พอใจก็อยู่กันมาทุกวันเนี่ยพี่
ให้พี่ทิวาฝากอะไรหน่อยดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมชมรายการเราอยู่ครับ
ก็ ทางโรงงานก็ยินดีนะที่เป็นส่วนหนึ่งของ โครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลที่นำของเหลือใช้ทั้งหมดเนี่ยแทนที่จะถูกเผาทำลายทิ้งแล้วเป็น เอ่อไม่ว่าในเรื่องของโลกร้อนหรืออะไรก็ตามเราสามารถลดตรงนี้ไปได้
ครับ
นำพลังงานตรงนี้กลับมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า ให้กับชุมชนให้กับประเทศ
ครับ
ก็ ก็ด้วยความยินดีที่ทำตรงนี้
ได้ครับ วันนี้พี่ทิวาพาเราเดินทัวร์ครบถ้วนเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ทิวาด้วยนะครับ หัวหน้าฝ่ายไฟฟ้าครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ราชบุรีนอกจากจะมีภาคการเกษตรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเอื้อเฟื้อต่อปัจจัยการผลิตตั้งแต่ระดับชาวบ้านจนถึงอุตสาหกรรมภาคการปศุสัตว์ที่นี่ก็มีขนาดใหญ่ในระดับประเทศเลยเช่นเดียวกันผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มสุกรของบริษัท เอส พี เอ็ม จำกัดซึ่งที่นี่เขานำมูลสุกรและน้ำเสียมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีไบโอก๊าซครับ และตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่สมชายนิติกาญจนานะครับหรือว่าพี่ออสนั่นเองสวัสดีครับพี่ออสครับ
สวัสดีครับ
พี่ออสครับวันนี้ต้องขอคำแนะนำแล้วแหละนะฮะว่าตอนนี้เรามายืนตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วมูลสัตว์ที่หลายๆคนคิดว่าไม่สามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้วันนี้มันเกิดประโยชน์ได้มากเลย
ครับ ครับ
ครับ
คือที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ปัญหาของฟาร์มหมูก็คือน้ำเสียกลิ่นเหม็นแมลงวันนะครับ
ครับ
คนเลี้ยงหมูทั่วไปเนี่ยเอ่อมีสร้างปัญหาให้กับชุมชนเยอะนะครับมีน้ำเสียปล่อยเวลาฝนตกก็ปล่อยออกไปนะครับ
ครับ
วันนี้ที่ฟาร์มแห่งนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีการปล่อยน้ำเสียออกไปด้านนอกลงเข้านอกฟาร์มเลยนะครับ
ครับ
เอาน้ำเสียที่ได้จากฟาร์มตรงนั้น มารวมบ่อที่บ่อบ่อรวมน้ำเสียอยู่ด้านด้านหลังนี้นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เอาน้ำเสียที่จากรวมแล้ว เอาก็เอาเข้ามาหมักในบ่อหมักสามบ่อที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ
ครับ
บ่อหมักบ่อหมักหมักไปก็จะได้ประมาณสักสองสามวันเนี่ยก็จะเกิดแก๊ส
ครับ
และแก๊สที่เรียกว่าแก๊สชีวภาพนะครับ แก๊สชีวภาพเนี่ยเราก็เอาไปเป็นพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้าต่อนะครับ
อืม ครับ
เมื่อกลั่นตะกอนออกแล้วเอาน้ำส่วนที่เหลือนั้นก็ไปบำบัดนะบำบัดก็เป็นคลองนะครับเป็นคลองเนี่ยเอาไปเดี๋ยวเขาเรียกว่าระบบบำบัดขั้นหลังนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็เอาไปเก็บนะครับ ไว้ในบ่อรวมน้ำเสีย
อืม ครับ
น้ำเสียตัวนี้จะมีค่า ซี โอ ดี ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำเสียตัวนั้นนะเอากลับไปไหนครับ เอากลับไปปลูกพืช
อ๋อกลับมาใช้ได้อีก
เอากลับมาปลูกปาล์มปาล์มน้ำมัน
ครับ
ปลูกปาล์มน้ำมันก่อนนะครับ
อ๋อ
แล้วปลูกผักสวนครัวนะครับ แล้วสุดท้ายเอากลับมาล้างคอกหมู
ครับ
นะครับ เราไม่ปล่อยน้ำเสียออกไปครับที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นการ ไม่สร้างปัญหาให้กับชุมชนนะครับ
ครับ
ระบบฟาร์มก็เป็นระบบปิดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำมานะครับแล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับ
ได้ครับ ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่ออสพาเดินชมดูได้ไหมฮะ
เออได้เลยครับ
พี่ออสครับเชิญเลยครับ
ครับ เชิญฮะ
จังหวัดราชบุรีเราเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของประเทศครับไม่ว่าจะเป็นด้านไฟฟ้านะครับแล้วก็จังหวัดราชบุรีของเราครับทำการเกษตรส่วนใหญ่ทำให้มี ชีวมวลที่เหลือจากการเกษตรเนี่ยมากก็สามารถนำมาเป็นพลังงานสีเขียวได้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นไบโอแก๊สไบโอแมสนะครับซึ่งถ้านำศักยภาพพลังงานทดแทนตัวนี้มาใช้นะครับก็จะลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศนะครับนี่ก็คือข้อดีของพลังงานสีเขียวที่เกิดขึ้นในจังหวัดราชบุรีครับ พลังงานสีเขียวประโยชน์อย่างแรกคือในเรื่องของรายได้เพราะว่า พืชผลทางการเกษตรที่มาผลิตเป็นพลังงานก็ทำให้ พืชผลราคาพืชผลเนี่ยสูงขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งเมื่อนำพลังงานสีเขียวมาเป็นพลังงานนะครับก็จะช่วยในเรื่องของลดคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็คือ ชาวบ้านได้รับผลกระทบจาก ประโยชน์จากตรงนี้โดยตรงเลยนะครับในเรื่องของเพิ่มรายได้ลดสิ่งแวดล้อมนะครับ
ความมั่นคงทางด้านพลังงานนับวันจะเป็นเรื่องใหญ่และเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ดังนั้นการพัฒนาแหล่งพลังงานให้ทันท่วงทีต่อความต้องการของประเทศ จึงควรมีความสำคัญและก็มีการปรับเปลี่ยนแผนงานให้ทันท่วงที วันนี้เสวนาโต๊ะกลมครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของสถานีผลิตไฟฟ้าพลังงานสีเขียวกันครับ